มันเยอะอย่างเงี้ย โอ้โห ปลาวิ่งกันจุจ้าดเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยแต่น้ำตาม โอ้โห หวานแหแล้วไหมเนี่ย <laughs> ปลาติดไอ้โง่เมื่อกี้กระโดดครับ ปลาติดโง่ ตัวเล็กกาเด็ก ตื่นเต้นจริงๆเลย อุ้ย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  กัดใกล้ๆนะครับ โอ้โห นี่ครับมันสภาพหมายจะให้ดูสภาพหมายก่อน นี่ครับ น้ำมันไหลลงไปท้องนานะครับน้ำมันมาจากฝั่งนี้ครับฝั่งนี้มันเป็นทุ่งนาหมดเลย มาจากคลองนะครับ แล้วอย่างปลาเยอะมากเลยอะครับ ดีนะไม่หลุดอะถ้าหลุดก็น่าจะฝั่งนู้นแล้วครับฝั่งนู้นก็เป็นท้องนา ดีนะมันติด วันแล้วมันตึงฝั่งนู้นพอดีเลยนะครับ งั้นก็อดอีก เม่นแคะครับผมสีเหลืองครับ ลูกปลาเยอะก็นะครับกอช้าก็ยังโดนนะครับ ลูกปลาหน้าวันแหนะ ดู เม่นแคะครับสีเหลือง ตัวหมาน เอามาวันนี้ก็หมานสุดๆเลย ปลาติดด่างครับตัวมันเริ่มเลยครับก็มันเป็นไอ้โง่ติดไอ้โง่ ใส่หน้าประมาณสักเกือบโลได้นะกระโดดเมื่อกี้เนี่ยเห็นว่าปลามันชุมนะครับ พอน้ำมันไหลหนักเห็นปะ
สองตัว
น้ำมันไหลเห็นไหม <laughs> กระโดดใหญ่เลย คือน้ำมันไหลแล้วปลามันก็วิ่งสวนขึ้นมาครับก็เลยติดครับ ก็นะครับมันเป็นวิถี มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ตลอดเลยปลามันจะวนเวียนนะครับโอ้โหปลาในนี้ก็เยอะนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวตีต่อนะครับไม่รู้ว่าจะกัดสักกี่ตัวแต่ว่าน้ำมันกำลังไหลแบบนี้น่าจะโดนอีกครับ เม่นแคะ วัดกระเด็นกระดอนแต่ก็ได้ตัว สุดยอด สุดยอดเลยตรงเนี้ยยอมเลยว่าปลาเยอะมากครับ ปลาเล็กเยอะยิ่งปลาเล็กเยอะปลาใหญ่ก็ยิ่งเข้านะครับ โอ้โห ลอยกันเห็นตัวไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยอะ น้ำมันกำลังลงนะปลามันก็แบบ เล่นน้ำกันใหญ่เลยนะ อยู่ปะ คือไล่สายแรงแล้วมันก็ตกอ่ะตั้งใจละผมจะตั้งใจละ ก็ จะไม่เช็คสายแรงรุนแรงละแล้วก็จะไม่ส่งนานละส่งนานก็คาย หลุดเหมือนเดิม ดิ้นหลุดนะครับ เฮ้ย ตัวเบ็ดสะบัดนะครับ หลุด มันดวงมันจะรอดนะครับ แค่ตีมุมเดียวผมว่าก็โดนแบบมันแล้วอะ ลองมุมอื่นเนี่ย กัดอยู่หัวนะหัวเดียวนะหัวนะกัดนี่ดูติดน้ำเห็นปากเลย กัดลูกปลาในนู้นมานะ ตกเล่นไปเลยนะ เยอะจัดนะครับกัดมันจัด เอา ไม่วิท อะไรวะเนี่ย อะไรของบอลครับเนี่ย ตัวมันเล็กครับเลยไม่วิท เนี่ยไซส์เนี่ยเยอะเยอะมากแต่ว่ามันกัดบางทีมันก็ปล่อย ถ้ามันไม่ปล่อยมันก็โดนครับ <laughs> ก็ตกทิ้งตกขว้างเลยครับปลากัดดีจัดนะครับ ปลามันเยอะครับเป็นช่องเลย บ่อมหัศจรรย์ ปลาเยอะจริงๆ ปลามันขึ้นมา ในทุ่งนานะครับแล้วก็เนี่ยมันก็วนเวียนตอนนั้นน้ำมันไหลตรงนี้ไงปลามันก็มาเล่นน้ำนะนี่ครับเม่นยางแคะอีกแล้ว ปลดปลาจนเจ็บ นิ้วไปหมดแล้ว ฝากไว้แล้วครับผมตีต่อครับผม เอาสัก10 ตัว บ่อเนี้ย <laughs> สุดยอด มาเดี๋ยวตีกันต่อนะ ถามว่าตอนนี้เริ่มกัดยากแล้วนะปลามันฉลาดนะครับมันกัดแล้วมันโดดเลยครับ คือการเช็คสายเนี่ยคือมีผลมากเลยทำแบบไม่ค่อยได้ตัวนะครับ ทีหลังต้องลองกัดแล้วต้องลองวิทย์ดูนะครับ เช็คปั๊บตายปั๊บเลย แค่กัดเสร็จก็มันจะกระโดดแล้วครับ กัด รถคันวัดกัดรถคันวัดกัดแล้วเช็คสายเลยไม่ได้นะครับ เช็คสายเลยเดี๋ยวคายนะครับ ปลามัน รู้มากนะปลาพวกนี้ นี่ครับ ตัวเล็กนะครับผมเป็นแต้ม ตัวที่3เองนะ กัดโคตรดีครับแต่ไม่ได้ตัวครับเสียดายมากเลยคือมันกัดแล้วมันผมจะง้างวัดมันก็แบบ เหมือนส่งสายไปนานแล้วจะง้างวัดมันก็กระโดดกระโดดอย่างเงี้ย หลายรอบนะครับจนแบบหัวร้อนแต่ว่าเดี๋ยว กัดเสร็จเนี่ย ไม่ต้องเช็คครับวัดเลยปลามันระแวงครับผม เม่นยางแคะครับสีเหลืองครับผมสีแจ๊ดๆเลยให้มันกัดได้ง่ายครับผม ตีย้อนแสงนะครับ มืดมาก โอเคครับผมสุดยอด เดี๋ยวจะให้ดูอะไร คอยดูมันกัดลูกปลานะตูมตูมตูมกระโดดลอยๆนะครับ ช่อนแว้นนะครับ ใหญ่ก็มีแต่ว่า ไม่รู้จะซัดเหยื่อผมเปล่า ได้มันมีแต่ตัวน้อยๆนั่นเห็นป่ะ ปลาเราต้องแฝงตัวลงไป กัดรถคันเลยนะครับ เอาชัวร์ๆนะครับ ก็ มันกัดอุ้ย กองค้างวะเนี่ย แทกแรงมากเลย โอเคครับผม ก็ถ้าเห็นมันกัดนะครับคือ มันเช็คสายไม่ได้ครับหมายเนี้ยถ้าเช็คสายแล้วมันจะคายครับก็ กัดพอรู้ว่าอยู่พอรู้อยู่ไม่อยู่ก็วัดไว้ก่อนนะครับไม่เป็นไรครับเพราะลูกปลามันเยอะปลามันกินลูกปลาตลอดครับนี่ครับเม่นยางแคะครับผม เป็นแต้มครับผม ก็ ถ้าวันเนี้ย พรุ่งนี้น้ำก็อาจจะแห้งแล้วนะครับก็อาจจะไม่มีที่ตีแล้ว เพราะว่าต้องรีบตีกัน ถ่ายรูปก่อน เอ้าจะรีบถ่ายไปไหนเนี่ย ร้อนโอเคครับผมก็เนี่ยครับ ตีขึ้นฝั่งแล้วลากลงนะครับก็ได้ผล 100% เลยแต่ว่าต้องกอช้านะครับเพราะว่าลูกปลามันเยอะปลามันซัดลูกปลาตูมตามตามครับแล้วก็แฝง ไป เม่นยางแคะสีดำครับผม ค่อยๆกอครับผมมีเท่าไหร่ก็หมด สุดยอด หัวจะปวดครับ กัดดีกัดเพลิน กัดไม่ได้วัด สโลแกน ขออีกตัวนะครับ ก็ย้ายหมายละ เดี๋ยวไปหาตีที่อื่นดีกว่า ผมว่ามันน่าจะมีที่ดีกว่านี้ นะ <laughs> กัดดีกัดเพลินกัดไม่ติด เพราะว่ามันไม่ได้คาบอะ เรียบร้อย คาบใช่ไหม หลุด โอ้ หลุด คาบก็วัดก็ติดอะครับผม เอา ตีร่องเดิม สรุป ผมขออีกตัวไม่ได้เหรอ จะไม่ให้กันเลยเหรอ โหแท้ละ ขอแค่ตัวเดียวเองอะ มันกัดให้มันจริงจังสักหน่อยดิ ตีจนแดดร่มหมดแล้วเนี่ย เกลียดปลาตรงนี้มากเลย <laughs> เกลียดปลาตรงนี้มากเลย กัด อะไรของมันเนี่ย อะไร ก็บอกขออีกตัวเดียว ให้กันไม่ได้เลยเหรอ หมุนกล้องมันจะหมุนไปทางไหนแล้ว โอ้ยเอาจนได้ กัดตรงนี้ อุ้ย กัดตรงนี้เลยนะครับตัวใหญ่จุ๊บเอา โอ้โหตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ ก็ว่าจะตีอีกสักไม้หนึ่งครับเฮ้ยอีกสักตัวหนึ่งก็จะย้ายนะครับเพราะว่า ปลาเนี่ยมันเยอะจริงๆครับมันกัดไม่จริงจัง ก็อยากจะไปหาขับรถหาดูหมายใหม่นะครับ มีไซส์สวยเลยครับ ปิดเกมได้สวยงามมากนะครับนี่ครับ โอ้ ใช้3-4 ขีดเลยเนี่ย เม่นแคะนะครับคือ จะบอกว่า ถ้าเจอถามว่าเจอแบบเนี้ยก็ดีนะครับตีไปมันก็กัดเรื่อยๆแต่ว่า ปลาที่มันกัดส่วนมากจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ เล็กๆนะก็กัดดีมากตัวใหญ่ก็มีแบบโฉบนะครับ มันทำให้แบบยังไงอะ มันไม่คาบเหยื่อมันกัดไปสปินเล่นมันเหมือนว่า ลูกปลามันเยอะกว่านะครับมันก็เลยแบบกัดยากนิดหน่อย แต่ก็ได้มาหลายตัวอยู่นะครับหมายนี้ ยังกัดลูกปลาแบบ น่าตื่นเต้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยวันหลังเข้ามาซ้ำนะครับ วันหลังมาก็อาจจะแบบ ไม่ได้ตีละ <laughs> อาจจะมีแต่ น้ำในแอ่งเนี่ยแต่ว่าน้ำคงไหลๆคงไม่มีละเพราะว่าน้ำมันลงไวนะครับ โอเคครับผมก็จะย้ายหมายละนี่ครับคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับ ส่วนเหยื่อก็ไม่ยางแคะนะครับ ปลากัดเหยื่อช้านะครับเพราะว่า ลากไปไวไม่มีกัดเลยนะครับเพราะว่ามันลูกปลามันเยอะไงตัวเลือกมันเยอะเราก็ลากกองช้าเอาให้เหยื่อมันจมน้ำมาครับ แล้วปลามันก็จุบเอา ลองดูครับใช้งานนะใช้งานง่ายๆครับหลากหลายครับเม่นยางแคะ กอช้ากอเร็วก็แล้วแต่นานะถนัดครับ โอเคครับผมก็ รถมาแล้วครับแค่นี้ก่อน <laughs> สุดยอด ปลาโคตรเยอะเลย แต่ว่ากัดยากอะเนี่ย อะไรขนาดนั้นเนี่ย ติดจะไม่ให้หลุดเลยเหรอ ติดแบบไม่มีหลุดเลย โอ้ อะ กระโดดเลย พรุ่งนี้มาใหม่นี้เดียวมั้ง